ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 416 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปปราปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวัฏมรรคศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบท10งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะก้าวเดินและก้าวตามในหนทางแห่งความดี ด้วยการบำเพ็ญกาลสี่ อันประกอบด้วยการฟังธรรมตามกาลซึ่งเป็นข้อแรกในข้อที่สองก็คือสนทนาธรรมตามกาลในข้อที่สามก็คือเจริญสมถะตามกาลในข้อที่สี่ก็คือเจริญวิปัสสนาตามกาลอันบุคคลบำเพ็ญโดยชอบเปลี่ยนแปลงโดยชอบย่อมจะยังบุคคลให้ถึงความสิ้นอาสวะ เราทั้งหลายนั้นผู้ปรารถนาจะสิ้นอาสวะนั้นจึงได้มีการสนทนาธรรมตามกาลฟังธรรมตามกาลเจริญสมถะตามกาลและวิปัสสนาตามกาลในขณะนี้ได้ศึกษาสภาสวะสังวรสูตรอันเป็นข้อสุดท้าย การละอาสวะด้วยการเจริญภาวนาซึ่งการภาวนานั้นก็อาศัยการเจริญโพชฌงค์เจ็ดนั่นเองนะคะขณะนี้เราก็ศึกษามาจนถึงธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์เป็นปัญญาเพื่อวิจัยธรรมะ คือในขันธ์ธาตุอายตนะต่างๆในนัยยะของวิปัสสนานะคะ ผู้ที่มีความชำนาญมีความรู้จริงมีปัญญาแตกฉานในทางธรรมะ คนที่ฉลาดและเป็นคนดีย่อมทำอะไรอะไรได้สำเร็จปัญญาก็คือแสงสว่างทำให้เห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงปัจจัยที่ตรงกันข้ามกับปัญญาเราก็คงตอบได้ใช่ไหมคะก็คืออวิชชานั่นเองการใช้เวลาไปกับการตรวจสอบเรื่องที่ไม่จำเป็นซึ่งไม่ใช่อารมณ์กรรมฐาน จะทำให้เรานั้นสับสนกับทฤษฎีไอเดียความคิดที่คนพูดกันมากมายและพัฒนาอะไรอะไรให้ดีขึ้นไม่ได้ เช่นถ้าเราใช้เวลาวิเคราะห์ลมหายใจว่าอยู่ใกล้หรือไกลเท่าไหร่ใหญ่หรือเล็กเท่าไหร่ตัวอย่างเรื่องที่ไม่จำเป็นอื่นๆอีกเช่นการพยายามทำความเข้าใจในนิมิตต่างๆค้นคว้าว่าแสงหรือนิมิตปรากฏอย่างไรการคิดว่าการกำหนดจดจ่อที่ลมหายใจทำให้คนได้ฌานอย่างไรคิดว่าจะแยกแยะรูปธรรมและนามธรรมได้อย่างไร การคิดวิเคราะห์เรื่องที่ไม่จำเป็นเหล่านี้จะเพิ่มความสงสัยก็คือวิจิกิจฉาและไม่ทำให้สมาธิดีขึ้นซึ่งมีจริงๆนะคะคนที่เป็นอย่างนี้ขณะที่ต้องการเจริญฌานเพื่อให้มีกำลังของสมาธิที่มีกำลังกล้า กลับไปคิดแยกแยะรูปธรรมนามธรรม ซึ่งไม่ใช่กาละของการเจริญสมถะเลย นี้คือสิ่งที่เรานั้นจะต้องรู้ว่ากาละไหนควรมีอารมณ์ใดและเจริญในกรรมฐานนั้นๆอย่างไรนะคะ ไม่ใช่มานั่งคิดไตร่ตรองในสิ่งที่ไม่เป็นสาระดังที่กล่าวไปแล้ว ด้วยเหตุนี้นะคะ การคิดเรื่องที่ไม่จำเป็นเหล่านี้ จะเพิ่มความสงสัยและไม่ทำให้สมาธิดีขึ้นดังที่กล่าว สรุปได้ว่าเราควรจะเลือกคิดวิเคราะห์บางเรื่อง โดยเฉพาะในส่วนที่เป็นพระธรรมคำสอนต่างๆ ไม่ใช่ทุกเรื่องที่มีอยู่ในโลกนี้ รวมทั้งดังที่กล่าวแม้ในเรื่องของการเจริญอานาปานสตินะคะ ในแง่ของการรู้ลมสั้นลมยาว ไม่ใช่อาศัยความยาว แต่อาศัยในเรื่องของเวลา สั้นก็คือหายใจเข้าออกด้วยเวลาน้อย ยาวก็คือหายใจเข้าออกด้วยเวลาที่นาน สิ่งเหล่านี้คือความเข้าใจและคิดให้ถูกทาง ก็จะไม่ทำให้เกิดวิจิกิจฉาขึ้นมา สังคมสมัยใหม่นั้นมีข้อมูลข่าวสารมากมาย การอยู่ให้เรียบง่าย ใส่ใจเฉพาะเรื่องที่มีประโยชน์ทำได้ยาก นะคะ เพราะอะไร เพราะปัจจัยแวดล้อมมันเยอะมากเหลือเกิน ปัจจัย7ข้อที่นำไปสู่การตรัสรู้ เรามาเรียนรู้เรื่องนี้กันดีกว่านะคะ ข้อที่1 ปริปุจฉาคตา ปรึกษาสอบถามปัญหากับท่านผู้มีความรู้ดี ประพฤติดี หรือค้นคว้าพระธรรมด้วยความเคารพ เช่น สอบถามเรื่องอริยสัจสี่ สมถะวิปัสสนา ซึ่งเป็นกาละที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในเรื่องของการจะเจริญสมถะและวิปัสสนา จะต้องรู้จักอารมณ์และหลักการวิธีการเจริญ ซึ่งแตกต่างกันออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นการศึกษาที่ถูกทางจึงเป็นปัจจัยเกื้อกูลต่อการก้าวไปสู่ความสำเร็จทั้งในการเจริญสมถะและวิปัสสนาจนถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ ในข้อ2 วัตถุวิสถกิริยา ทำวัตถุพื้นฐานให้บริสุทธิ์ คือการทำความสะอาดร่างกายเสื้อผ้าที่อยู่อาศัย ตัดผม โกนหนวดเคราซักเสื้อผ้า โดยเฉพาะในเรื่องของความยาวของผมและหนวดเครานั้น ในหมู่ภิกษุนั้นจะมีข้อกำหนดซึ่งอยู่ในพระวินัยนะคะ ส่วนคฤหัสถ์นั้นไม่เกี่ยวก็จริง แต่หากเป็นที่รำคาญ อันเกิดจากกลิ่น อันเกิดจากความไม่สะอาดต่างๆของกายและเสื้อผ้า ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงตรัสว่านี้เป็นข้อหนึ่งที่สำคัญอยู่ที่ข้อที่สองเลยนะคะว่าเกี่ยวเนื่องกับการจะตรัสรู้ได้ด้วยซึ่งก็เว้นบางบุคคลนะคะที่ท่านมีกุศลจิตแข็งแรงบางท่านนั้นไม่เคยอาบน้ำเลยเป็นเวลา7 วันเสื้อผ้าก็ไม่ได้ซักอะไรทั้งสิ้นแต่ไม่เสมอไปกับทุกๆคนพระองค์จึงทรงตรัสไว้ในข้อนี้ ข้อ3อินทริยมัตตปฏิภาธนา ทำอินทรีย์ห้าคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาให้สม่ำเสมอคือพอดีถ้าอินทรีย์ข้อใดเด่นมากเกินไปจะทำให้อินทรีย์อื่นๆทำหน้าที่ได้น้อยลง เช่นมีความเพียรกล้ามากเกินไปอาจจะเป็นเหตุแห่งความฟุ้งซ่านได้ มีสมาธิมากเกินไป บางท่านก็เข้าสู่ภาวะที่ดิ่งตกภวังค์ได้ง่ายสิ่งเหล่านี้จึงต้องอาศัยความพอเหมาะพอดีจึงจะเป็นปัจจัยต่อการตรัสรู้โดยมีสตินั่นละค่ะเป็นตัวคอยเกลี่ยให้ศรัทธาและปัญญาเสมอกันให้วิริยะกับสมาธิเสมอกันหากธรรมะสองคู่คือศรัทธาและปัญญาเสมอกันวิริยะกับสมาธิเสมอกันบริบูรณ์พร้อมย่อมเป็นปัจจัยต่อการตรัสรู้ค่ะ เพิ่มเติมจากอรรถกถาอังคสูตรที่3อังคุตตรนิกายปัญจกานิบาตนิวรณวรรคที่1ก็ศรัทธานั้นมี4อย่าง 1. อาคมะศรัทธา 2. อธิคมะศรัทธา 3. โอกัปปนะศรัทธา 4. ปสาทะศรัทธาศรัทธาทั้งสี่นั้นศรัทธาของพระสัพพัญญูโพธิสัตว์ชื่อว่าอาคมะศรัทธาเพราะเริ่มมีมาตั้งแต่การบำเพ็ญบารมีที่ชื่อว่าอธิคมะศรัทธาเพราะบรรลุด้วยการแทงตลอดของพระอริยสาวกทั้งหลาย ความเชื่ออย่างมั่นคงเพราะไม่หวั่นไหวเมื่อกล่าวว่าพุทโธธัมโมสังโฆดังนี้ชื่อว่าโอกัปปนะศรัทธา การเกิดขึ้นแห่งความเลื่อมใส ชื่อว่าปสาทะศรัทธาในศรัทธาทั้งสี่ประเภทนั้นข้อที่หนึ่งที่ว่าอาคมนะศรัทธาหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอาคมศรัทธานั้นเป็นศรัทธาที่สอดคล้องกับพระธรรมคำสอนของพระโพธิสัตว์และพระอริยบุคคล 2. อธิคมศรัทธาเป็นศรัทธาที่ได้จากการบรรลุธรรมของพระอริยบุคคล 3. โอกัปปนศรัทธาเป็นความเชื่ออย่างมั่นคงไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยความเชื่อนี้จำเป็นต่อการเจริญศีลสมถะและภาวนา 4. ปสาทะศรัทธาความเชื่อที่ยังไม่มั่นคงหวั่นไหวได้ความเชื่อนี้อาจทำให้คนให้ทานอย่างยิ่งใหญ่หรือแม้แต่บวชได้แต่ไม่อาจรองรับการเจริญศีลสมาธิปัญญาได้อย่างเต็มที่เราก็คงตอบได้ใช่ไหมคะว่าในศรัทธาข้อนี้จะบริบูรณ์ได้ก็ต้องมีปัญญาเข้ามาพิจารณาร่วมควบคู่กันไปนะคะให้ศรัทธาอย่างเดียวนั้นไม่บริบูรณ์แน่นอนค่ะเพราะอาจจะเบี่ยงไปในทางงมงายได้ ตัวอย่างของเรื่องอินทรีย์ห้าข้อใดข้อหนึ่งโดดเด่นมากเกินไป เช่นบุคคลที่มีศรัทธาที่มีกำลังกล้าซึ่งก็นิยมยกกันขึ้นมาเสมอก็คือท่านพระวักกะลิแต่ท่านก็ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ไปแล้วนะคะผู้ได้คบสัตบุรุษเห็นปานนั้นคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมเข้าถึงความบริบูรณ์ท่านที่มีวิริยะที่มีกำลังมากก็คือท่านพระโสนะนะคะเดินจงกรมทางที่ท่านเดินจงกรมนั้นมีเลือดเต็มไปหมดประดุจโคถูกเชือดแต่ท่านก็ได้คบสัตบุรุษอันประเสริฐเช่นกันก็ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์เข้าถึงอนุปาทาปรินิพพานไปแล้วถ้าปัญญามีกำลังมากศรัทธามีกำลังน้อยอาจจะทำให้เป็นคนชั่วเจ้าเล่ห์ว่ายากหรือโหดร้ายได้เปรียบคล้ายคนเป็นโรคที่รักษาไม่หาย บุคคลที่อินทรีย์ไม่สมดุลจนขาดความเคารพในพระศาสดา ดังตัวอย่างก็คือสัจจกะและอริ t ภิกขุเป็นต้นโดยคิดผิดไปว่าการแสดงความเคารพทางใจสำคัญกว่าการแสดงความเคารพทางกายหรือวาจาในข้อที่ 4 ในปัจจัย 7 ข้อที่จะนำไปสู่การตรัสรู้ก็คือ ทุพพปัญญาปุคลาปริวัจจนา หลีกเลี่ยงคนโง่เขลา ปัญญาสามผู้ปฏิบัติควรหลีกเลี่ยงทั้งคนที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะและคนที่ไม่ปฏิบัติภาวนา หลีกบุคคลที่ไม่มีปัญญาไม่ศึกษาไม่เจริญภาวนาด้วยนะคะเพราะจะนำให้เราไขว้เขวเมื่อไม่ศึกษาก็แนะนำผิดผิดถูกถูกเราก็ได้ยินกันบ่อยนะคะคบคนเช่นไรย่อมเป็นเช่นนั้นด้วยเหตุนี้เราอยากมีปัญญาเราก็ต้องคบคนมีปัญญาดังข้อ5ปัญญาวันตะปุคลาเสวนาคือคบสมาคมกับคนที่มีปัญญาผู้ปฏิบัติควรคบคนที่รู้วิธีปฏิบัติ50วิธีเพื่อการเข้าถึงอุทยัพพยญาณผู้ที่เรียนธรรมะและเข้าถึงฌานมรรคผลนิพพานซึ่งสิ่งเหล่านี้เราเคยพูดกันบ่อยมากนะคะว่าหากเราอยากจะปฏิบัติเราต้องคบหาบุคคลที่ปฏิบัติเข้าถึงในสิ่งที่เราปรารถนาจะปฏิบัติเช่นปรารถนาที่จะเจริญฌานเราก็ต้องไปศึกษาจากผู้ที่เจริญฌาน หากต้องการจะปฏิบัติในวิปัสสนาก็ต้องไปหาบุคคลที่เจริญวิปัสสนาโดยปกติของการปฏิบัติเพื่อการตรัสรู้นั้นจะต้องมีการปฏิบัติทั้งสมถะและวิปัสสนาจนเสมอกันจึงจะเป็นปัจจัยต่อการบรรลุมรรคผลนิพพานนะคะในข้อ 6 คัมภีรญาณจริยปัจเจเวคขณาเข้าถึงความต่างในขันธ์ห้าธาตุและองค์ธรรมอื่นๆ ข้อ 7 ตถาทิมุตตตาความโน้มเอียงไปสู่พัฒนาการของปัจจัยแห่งการตรัสรู้สภาพนามธรรมนั้นก็คือธรรมะในหมวดโพชฌงค์ทั้งหมดเป็นนามธรรมที่จะเป็นตัวปฏิบัติต่ออารมณ์กรรมฐานต่างๆซึ่งเป็นทั้งรูปธรรมและนามธรรม ค่ะเราทั้งหลายนั้นเมื่อค่อยๆทำความเข้าใจอย่างนี้ให้ถูกต้องถูกทางแล้วก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากนะคะในการที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายอันประเสริฐสุดเพื่อความพ้นจากวัฏทุกข์นั้นคืออนุปาทาปรินิพพานค่ะด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันด้วยสัจจะวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ